ลุงคิดว่าข้อดีของการปลูกผักหลอดมันคืออิหยังจ้ะ
เก็บง่าย ได้หลายกว่า แต่เดี๋ยวนี้เนี่ย
เก็บ
ผมได้เศร้าละสี่ร้อย มันเป็นพืช ในของเขตนี้บ่มีเลยครับมีอยู่หม่องนี้หม่องเดียว
มีสวนลุงสวนเดียวเลยโอ้ยสุดยอดมากเลย
ครับผม ครับ แต่ว่าจักสิเป็นจังไดได้ข้างหน้า เพราะว่าผมกับหัวโต รีเริ่มคือกันผมนายวรากรคือ พ่อใบครับบ้านเขาเอื้อนพ่อใบบ้านหนองกรุงใหญ่ครับ เรือหนองเรือจังหวัดขอนแก่น
อันนี้เพิ่นว่าผักอีหยังจ้า
ผักหลอดครับ
ผักหลอด
ผักหลอดเก่าแก่ตั้งแต่พ่อแม่เฮาพุ่นละกี้มันก็เกิดอยู่ตามห้วยหนองคลองบึงเพิ่นสิฮู้ผู้ใดเกิดก่อนสิฮู้ มันสิเกิดอยู่ตามห้วยหนองคลองบึง
อ๋อ จ้า
เป็นผักเกิดตามธรรมชาติ
แล้วเพิ่นเอาไปเฮ็ดอิหยังกินค่ะ
ประเภททำอาหารทำกับข้าวก็เอาไปลวก แน่หนึ่งปลาแน่ ไปกินกับแก้ว
ปลูกมาแต่โดนไปจ้า
ปลูกปีกายนี่ครับแต่ว่าทางบ่ได้บ่ท่านได้ขยาย เออเนี่ยสิมาขยายแปลงนี่เห็นบ่ซุ้มงามๆนี่ครับเนี่ย
อ๋อ อ๋อนี่ก็ผักหลอดคือกันปลูก
ซุ้มใหญ่เนี่ย นี่กับผักหลอดด้วยกันนี่นี่ละ
ปลูกพร้อมกัน
ครับ มันสิใหญ่ เนี่ยซุ้มนี่ผมหัวตามาขยายเนี่ย
อ๋อ จ้า
ขยายออก
แล้วตอนเริ่มปลูกเนี่ยมันปลูกยากบ่คะลุงวิธีการปลูกเฮ็ดจั่งใดผักหลอดอะจ้า
มันบ่ยากพ่อแปรครับ ปลูกง่าย
ปลูกง่าย
ครับ
ก่อนหน้านี้แปลงนี้ลุงปลูกผักกาดจอง มันปลูกคือผักกาดจองบ่จ้า
ปลูกคือผักกันจองนี่แหละครับ
อ๋อ เราเราต้องเตรียมดินจั่งใดคะลุง
เนี่ย ว่าถ้าเป็นตม
เป็นตม
เห็นว่าน่ะ
จ้า เรา เราเฮ็ดคือดำนาบ่ค่ะ แต่สมมุติว่ามื้อนี้หนูสิเริ่มปลูกเลย
คือกัน คือกันเนี่ย เหน็บลงไปเลยนะครับเนี่ย
อ๋อ เราก็ไถดินคือไถนาเราเนาะค่ะลุง
ครับคือไถหน้าเขา
อ
นั่นื
ม พอเราปลูกแบบนี้แล้ว เราดูแลมันจั่งใดแหน่ค่ะ ต้องมีน้ำขังตลอดบ่จ้า
ต้องมีน้ำขัง เป็นเนี่ย ผักกระจองคือกันต้องมีน้ำขังแบบเดียวกันเลยเนี่ยมันปลูกไม่ยากเลยครับ
จ้า ค่ะ
สำหรับผู้เคยปลูกวะ
อ๋อ
อ่า
เราต้องใส่ปุ๋ยใส่หยังมันบ่ค่ะลุง
ปุ๋ยผม ว่าใครได้ใส่ตัวเดียวนี่ผมเอาฉีดงัวลงยี่สิบกว่าถุง
อ๋อ
ทึ่งผักกันจองทึ่งอันนั้นผมก็บ่คิดว่ามันสิแพร่เร็วปานนี้ผักกันจองก็เลย
จ้า
ก็เลยบ่ได้แพร่
มันเลยงำผักกาดจองเนาะหนูว่า
งำผักกันจองเอาไปก็มาผักกันจองนี่สิ สิหายออกไปจากนี่เลย
จ้า
แต่ว่าทางบ่ดับแนวผักกันจองครับผมท้าได้เลย
อืม
เพราะว่าในมันในมันสิล้นจากนี่
จ้า แล้วหลังจากที่
ถ้าตัด
จ้า ลุงบ่ได้ใส่ปุ๋ยแต่ว่าใส่ฝุ่นขี้วัว แล้วบัดนี้
ใส่ คุณขิงว่าถ้าดอกมันนะพอเจ็บแล้วนะ
อืม
เอาให้เบิ้งคักๆเล่น
จ้า แล้วเราปลูกโดนปานใดมันค่อยสิได้เริ่มเก็บขายค่ะลุง
มันกะ ขันมันใหญ่มันใหญ่ว่าโดนดอกเดือนสองเดือน
จ้า
ได้เก็บขาย แต่ว่ามันมีอายุของมันเด้ มันสิหยุดไปอยู่ อยู่สามเดือน
มันหยุดช่วงเดือนใดค่ะ
มันสิเริ่มเอาตั้งแต่เริ่ม
จ้ะ
เริ่มเป็นตั้งแต่ กันยา
อืม
พอเดือนกันยาปั๊บเนี่ย มันสิเปลี่ยนเลย เป็นดอกแล้วก็ไปสิ้นสุด เดือนพฤษภาเดือนกันยาจะเริ่ม ออกดอกเก็บผลผลิต
อ๋อ ช่วงใดที่ลุงบ่ได้ขายเลยจ้ะ
หลังสิ้นจากเดือนพฤษภามันจะมีเวลาพักอยู่สามเดือน ไม่เหมือนผักก้านจอง
จ้ะ
ถ้าผักก้านจองเนี่ยทุกฤดูกาล
บ่มียุบเลย
บ่มียุบเลยเนี่ยเห็นบ่เนี่ย
<laughs>
เห็นเห็นเห็นดอกว่าผักกระจองว่าเนี่ย
จ้ะ แต่ลุงก็ต้องตัดสินใจเลือกเนาะว่าสิเอาผักแบบใด เอาก้านจองดีรึสิเอาผักหลอดดี เพราะว่าผักก้านจองมันปลูกนำกันถ้าแปลงเดียวกันมันก็ยุบจั่งซี้เนาะจ้ะ
ครับ
เพราะว่า
ถ้ามีที่ เจ็ดคนละแปลง
เอ้อ น่าจะดีกว่าเนาะหนูว่า
ครับ อันนี้ก็เป็นการเรียนรู้ของผมครับประสบการณ์ของผม อยากให้ประสบประสานกันไปแน่มีผักหลอดแน่ผักกันจองแน่
จ้า
ความหมาย แต่บางคิดว่ามันสิไปยังสิ สิ่ง สิ่งที่เรียนรู้ เออ
อ๋อ จ้ะ
แม่นบ่
จ้ะ
สิ่งเรียนรู้ของเขา ใครบ่เฮ็ด ไม่รู้
ค่ะ
เออ ผมเรียนรู้ผมเขียนไว้หมด หลักการมันเฮ็ดจังใดจังใดจังใดการปฏิบัติมันจังใดจังใด
อ๋อ จ้ะ
เออ
ลุงใน ในมุมมองของลุงในฐานะที่ปลูกเทิงผักก้านจองกับผักหลอดเนี่ยค่ะ เท่าที่ปลูกมา ลุงคิดว่าข้อดีของการปลูกผักหลอดมันคืออิหยังจ้ะ
เก็บง่าย ได้หลายกว่า แต่เดี๋ยวนี้เนี่ย
เก็บ
ผมได้เศร้าละสี่ร้อย
ลุงเอาไปขายไสเสาละสี่ร้อยติ
ส่งแม่ค้าครับ
ไปขายตลาดบ้านเรานี่ติค่ะ
ครับมันเป็นพืช ในของเขตนี้บ่มีเลยครับมีอยู่หม่องนี้หม่องเดียว
มีสวนลุงสวนเดียวเลยโอ้ยสุดยอดมากเลย
ครับผม ครับ
ข้อดีของมันคือตอนเนี้ยมีลุงปลูกเจ้าเดียว แล้วก็ลุงก็ขายดีมากเลย
ครับ ครับ
จ้ะ
แต่ว่าจักสิเป็นจังไดได้ข้างหน้า เพราะว่าผมกับหัวตะ รีเริ่มคือกัน
จ้ะ
อ่า
แต่เท่าที่ผ่านมาเนี่ย ลุงถือว่ามันดีมากๆ
ครับ
อ๋อ
จนว่าได้ขยายออก
ไอ้นี่ได้หนึ่งไร่บ่ค่ะลุง คือ คือเป็นงาน
ไล่กว่านี้ครับ
ไร่กว่าอ๋อ
ไล่กว่านี้
แต่ถ้าเพิ่นบ่มีน้ำจั่งซี้ขังแบบนี้เพิ่นก็ปลูกบ่ได้เลยเนาะจ้ะ
บ่ได้ครับ ขายดีครับผมจะบอกซื้อเลยบ่พ่อขายหรอกครับอยู่หนองเรือนี่ มื้อนี้ผมก็จะไปส่งใบตองกล้วยอยู่คนก็ถามหลายอยู่พวกแม่ค้านี่ เอามาจากใส่ผักหลอดเนี่ยมันเงืดหลายแท้เขาก็ว่าคือกันเขาก็สวนพอใบนี่
อ๋อ จ้ะ อืม
เออ
ติ
ครับใบตองกล้วยใบหยังนี่แม่นหมดนี่ครับ
มันมีหยังเป็นความยากในการปลูกผักหลอดบ่จ้ะ
น้ำครับ ปัจจัยที่สำคัญที่สุดคือน้ำ
อ๋อ
อ่า ปัจจัยของมันน่ะสำคัญที่สุดคือน้ำผมสิบอกไว้นะ
คันบ่มีน้ำนี่ปลูกบ่ได้ มันมีโรคมีหยังบ่จ้า
ปลูกอะไร นั่นเด้ครับ เห็นบ่สีแดงๆ เจ้าซ้อเบิง
มันเป็นอิหยังค่ะลุง
ผมใส่สงสัยว่า ล่าน้ำตาลครับ
อ๋อ
แต่ก็ฉีดเชื้อราอยู่
มีแค่นี้เองเท่าที่ลุงเคยเจอเนาะ
ครับ
แต่ในอนาคตข้างหน้าลุงก็บ่รู้มันสิเป็นอิหยังบ่ลุงก็บ่รู้คือกันแม่นบ่จ้า
ครับผมก็ตอบว่าท่านได้ เพราะว่าผมกับหัวตะปลูก ผมก็เลี้ยนรู้
อ๋อปลูกบ่คือผู้ใดก็เฮ็ดให้ขายดี
นะ ห้วย เขาต้องมองหาว่า แนวไหนมันบ่มีเราก็คนมักกินมักอยู่
อืม
เอ๊ะว่าสันเขาต้องมองมองตัวความคิดต้องเป็นสัน
มื้อนี้มีคนเพิ่นสนใจมาเยี่ยมชมสวนลุงเพิ่นสามารถติดต่อลุงได้จั่งใดจ้า
เอาครับ มีโทรศัพท์อยู่ตัวครับโทรกะศูนย์หกหก
จ้า
หนึ่งหกสอง
จ้า
ศูนย์เจ็ดสองสาม
ค่ะ มื้อนี้ต้องขอบคุณคุณลุงหลายๆนะคะขอบคุณคัะ
คร บครั่บครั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 บ